วันนี้โอป้าชวนทำอะไร ง่ายๆ แต่ว่าไม่ธรรมดา สักหน่อย ยามเช้า ไข่หนึ่งฟองค่ะ ตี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 เลย ตีเลย นี่ ขั้นแรกของเราค่ะ ต่อมากล้วยน้ำว้าสุกงอม ทานอย่างนี้ก็ไม่ไหวมันหวานเกินไป หวานมากเกินไปนะคะ เรานำมันมา เจือจางหน่อยก็แล้วกัน มาแล้วค่ะ ลงไปในไข่แล้วเรียบร้อย ต่อไป คลุกเคล้าเขาให้เข้ากัน นี่คือกระบวนการนำของเหลือ มาทำอะไรให้มันไม่ธรรมดา เราใช้ส้อมนี่แหละค่ะ ยียีเขา ให้ คลุกเคล้าเข้ากับ ไข่ไก่ใบน้อยๆหนึ่งฟองของเรานะคะ ยีเขาให้เข้ากัน กล้วยหนึ่งใบไข่หนึ่งฟอง มาต่อค่ะ ต่อกันค่ะ จากนั้น ผงข้าวโอ๊ตค่ะ มันเป็น ข้าวโอ๊ตที่อยู่ในซีเรียลเนี่ยแหละค่ะ ง่ายๆเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ กล้วยหนึ่งใบ ไข่หนึ่งฟอง ผงข้าวโอ๊ตหนึ่งช้อน ต่อไปคืออัลมอนด์ค่ะ อบมาแล้วนะคะ1ช้อนลงไปเลยค่ะ จะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน อย่างละหนึ่งค่ะ ไข่หนึ่งใบ กล้วยหนึ่งใบไข่หนึ่งฟอง ผงข้าวโอ๊ตจากซีเรียล1ช้อน อัลมอนด์1ช้อนเหมือนกัน มาด้วยงาดำค่ะ คั่วแล้วนะคะ1ช้อนเหมือนกัน ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าต่อ หน้าตาเริ่มเป็นรูปเป็นร่างใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อกันเลยค่ะ ตามมาด้วยซีเรียลค่ะ เป็นซีเรียลธัญพืชนะคะ ประกอบด้วยอะไรหลายๆอย่างในนี้ 1 ช้อนเหมือนกันค่ะ คลุกเคล้ากันต่อไป 1 1 1 1 หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ เป็นกล้วย งาดำ อัลมอนด์ ผงข้าวโอ๊ต และซีเรียล ตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะนำขั้นตอนต่อไปนี้เราจะนำไปเข้าเตาอบนะคะ ทาน้ำมันที่ถาดหน่อยก็แล้วกัน นิดหน่อย น้ำมันข้าวโพด ต่อจากนั้นเราจะนำสิ่งนี้ลงไปที่ถาดกันเลย เราไม่มีเกลือไม่มีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าในซีเรียลมีแล้ว ทั้งเกลือทั้งน้ำตาลไม่ต้องใส่เพิ่ม เทลงไปในถาดเลยค่ะ นี่แหละ หน้าตาก็จะเริ่มดีแล้วค่ะ เอาละเข้าเตาอบแล้ว เราจะอบสักกี่นาทีดี มาดูกันค่ะ มาแล้วค่ะ ขนมของเราจริงๆแล้วเนี่ย เราจะแบ่งเป็นแผ่นๆแผ่นๆแผ่นๆ เหมือนเราอบคุกกี้ก็ได้ แต่ทีนี้อยู่คนเดียวไง ก็เลยแบบนี้ใหญ่ๆกันไปเลย เดี๋ยวมาดูนะคะ ขอบๆเนี่ย เดี๋ยวเราเลาะออก คลิปๆเข้าออกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าเราใช้เวลาประมาณสัก 5 นาทีก็ได้ พอดีเมื่อสักครู่เนี่ยเลยไปนิดนึงเป็น 7 นาที มันก็เลยมีขอบดำ เดี๋ยวเราเลาะขอบออกนะคะ มาแล้วค่ะ ขนมกล้วยของเรา จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทำให้เป็นชิ้นๆก็ได้นะคะ ไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้จะง่ายกว่า แล้วก็อบใช้เวลา 5 นาที ให้ความร้อนทั้งบนและล่าง โอ้โห น่ากิน น่ากิน เนี่ยค่ะ ขนมกล้วยเรา สวยงามน่ากินนะคะ อุดมด้วยคุณค่าค่ะ เอาละค่ะ ขอชิมแล้วนะคะ นี่ค่ะ 1 ชิ้นของเขาจะเป็นอย่างนี้ ชิมแบบ ขอใช้เสียงแล้วกันนะคะ เอาล่ะ ชิมเลย อร่อยค่ะ ความหวานของกล้วยสุกงอมเนี่ย มันจะถูกลดทอนลงไปเยอะมาก เพราะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบหวาน ก็เลยใช้วิธีนี้มาลดทอนความหวานของกล้วยลง ใช้ได้นะคะ ลองทำดูค่ะ กล้วย1ใบไข่1ฟอง ผงข้าวโอ๊ต1ช้อน งาดำ1ช้อน ซีเรียล1ช้อน แล้วเข้าไปอบ 5 นาที ก็มีของอร่อย เป็นมื้อเช้าก็ได้นะคะ หรือจะเป็นอาหารว่าง เสิร์ฟพร้อมกับชาก็ได้ ง่ายๆค่ะ ของเหลืออย่าทิ้ง โอป้า ชวนทำขนมทานเอง อร่อยง่ายๆ สบายๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสมัคร กดติดตาม โอป้า FM91 Trafficpro ด้วยนะคะ วันนี้ลาแล้วค่ะ แล้วจะกลับมาใหม่ค่ะ